บางอย่าง
แล้วผมก็แปลกนะในตัวทั้งที่ว่าผมก็ไม่เคยได้ศึกษาหรือสัมผัสอะไรมานะ
ครับ
แต่เปิดตาที่สามผมเนี่ยก็เปิดกับพระองค์ที่ปลุกเสกคุกมีชื่อเสียงมาก
อ๋อ พี่ป๊อปเคยไปเปิดตาที่สามกับท่านมา
ใช่ แม้แต่เคสที่มีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อเขาเคยเขียนแล้วว่า ช่วยสามีเขาหน่อย
อืม
ที่สามีเขาโดนคุณไสย แล้วไม่นานก็เขาก็แจ้งว่าสามีเขาเสียชีวิต แล้วเขาก็ติดต่อผมมา ตอนนั้นผมสัมผัสได้เลยผมบอกเฮ้ยตอนนี้นะ สามีคุณเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณนะ แล้วเขาอะกอดคุณอยู่ข้างหลังแล้วก็
อืม
แหลกคางอะแนบตรงเนี้ย
อ่า แนบตรงนี้ระหว่าง
ผู้หญิงนี่เขาบอกขนลุกเลยเขาบอกว่าเนี่ยสามีเขาอะตอนมีชีวิตอยู่ก็ชอบกอดด้านหลัง
อ๋อ
พอหลังจากนั้นเสร็จผมเขายังอยู่เนี่ยมาวนเวียนอยู่
ครับ
พอหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยนะฮะเขาก็มาถามผมอีกว่าอยู่ไหมผมบอกผมไม่เห็นละ ปรากฏว่าไปมาเดี๋ยวเรื่องนี้คือ
อืม
โดนทางนั้นเขามีหลายบ้านไงอีกบ้านนั้นเขาทำวิธีกักวิญญาณ
อืม
ไม่ให้มาอยู่ที่นี่คิดดูดิขนาดตายแล้วยังไม่ปล่อยอ่ะ
โอ้โห
ยังกักอยู่ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับนะครับตามรอยเรื่องเล่านะครับเรากลับมาพบกันอีกครั้งนะครับครั้งนี้ต้องบอกว่าเป็นเทปพิเศษสุดจริงๆฮะผมมีไอดอลของผมมาอีกท่านหนึ่งที่นำเสนอนะครับไม่นึกไม่ฝันว่าจะให้เกียรติกับรายการนะครับหลายๆคนได้มาเยี่ยมเยือนในรายการนะไม่ว่าจะเป็นพี่หนึ่งอาจารย์หมอฮะครูตรีต้นนิวคัสเซิลนะพี่ปาจ้าเอ๋ครูทรต่างๆมากันครบหมดแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าขาดผู้ชายคนนี้ไปคนเนี่ยมันน่าจะไม่ครบนะในความรู้สึกผมนะฮะ ต้อนรับพี่ป๊อปนะฮะสวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
ครับสวัสดีครับคุณเนตรครับ
นี่ฮะโอ้โห เราได้ยินได้ฟังพี่ป๊อปมาเล่าในรายการ The Ghost Radio นะครับรวมถึงพาเที่ยวเลี้ยวไปหลอนเนี่ยแต่ละเรื่องในสุดทุกเรื่องครับพี่
ครับผม
งานเลี้ยงรุ่นเนี่ยยังตาตรึงอยู่นะ
<laughs>
นะฮะแล้วก็มาเล่าเรื่องครุฑไม้เรื่องนี้เนี่ยต้องบอกว่า ใครหลายๆคนเนี่ยได้กลับไปดูที่บ้านเลยนะว่าเรามีครุฑอยู่หรือเปล่า
ใช่
อ๋อเพราะในเนื้อเรื่องครุฑไม้เนี่ย บ่งบอกถึงความอาถรรพ์ แล้วก็ เรียกว่าเป็นสิ่งที่แบบ เป็นสิ่งที่เป็นมงคลด้วยแล้วก็ที่สำคัญถ้าเกิดใครไปลบหลู่หรือไปทำอะไรเนี่ยจะมีผลร้ายแรงนะพี่
ใช่แต่จริงๆเรื่องนี้ผมมี hidden ผมซ่อนอย่างหนึ่งนะไว้ว่า
อืม
คนที่ไม่ถูกชะตาตอนแรกอ่ะ
อืม
คือเขาเป็นอยู่หมู่บ้านอีสานซึ่ง คนอีสานบางคนเขาคิดว่าทั้งหมู่บ้านเขาเนี่ยเขาเป็นชาวนาค
ครับ
เป็นชาวนาคเพราะฉะนั้นว่าที่ผมเล่าไปเนี่ยบางปีบางฉากเนี่ยเขาเห็นแบบเห็นครุฑแต่แรกเขาก็ไม่ถูกละ
อ๋อ อืม
บางคนก็กลัวแม้แต่ลูกเขาที่เกิดมาเนี่ย
อืม
ก็บางทีก็แบบกลัวครุฑไปเลย
อ๋อ
คือเป็นอีกสายหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่า
อ่า
จะลบหลู่เลยนะแต่เหมือนกับว่าในตัวเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันฝังเข้าไปได้เลย
อืม อ่าอ่า
ที่ฝังมาแล้วก็ ในหมู่บ้านที่ว่าทำบุญอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีประเภทแบบมีพิธีกรรมที่เกี่ยวกับนาคอะไรไปมาก
อืม ครับครับ
ซึ่งพูดตรงๆตอนที่ผมอยู่ภาคอีสานมานะ
คือ อ่า
ก็ไม่ค่อยมีใครพูดถึงครุฑมากเท่าไหร่นะ
อ๋อ
จนพอมาอยู่กรุงเทพโอ้ เราได้มาทำงานบริษัทแรกก็เนี่ยได้รับพระราชทานตาครุฑ
อ๋อ ครับ โอ้โห
เป็นที่แรกเลย
สถาบันการเงินต่างๆก็ต้องมีตาครุฑอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับเป็นตาครุฑเลย
แล้วก็อย่างที่เรารู้กันอย่างพี่น้องชาวอีสานเนาะเขาก็จะปลูกฝังว่าเออเราคือลูกหลานพญานาค
ครับผม พญานาคอะไรทำนองเนี้ยแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรกัน
นะฮะ เออ
ไม่มีอะไรเพราะต่างสายก็ อยู่เกื้อกูลกันอะไรต่างๆเนี่ยนะครับผม
เออ เรื่องครุฑเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่ามีคนมาเล่าในรายการผมเนี่ยเยอะมากนะไม่ว่าจะเป็นเหรียญบาทครุฑรวมถึงเกี่ยวกับองค์พญาครุฑซึ่ง
ครับ เออ อืม
ก็มีแบบว่า เขาบูชาแล้วเกิดเขาทุกข์ยากลำบากแล้วจนมันหาทางออกไม่ได้ฮะ สุดท้ายเขาก็ต้องพึ่งท่าน แล้วท่านก็โปรดว่าให้ชี้ทางสว่างอะไรบางอย่าง
แล้วผมก็แปลกนะในตัวเท่าที่ว่าผมก็ไม่เคยได้ศึกษาหรือสัมผัสอะไรมานะ
อืม ครับ
แต่เปิดตาที่สามผมเนี่ยก็เปิดกับพระองค์ที่ปลุกเสกคุกมีชื่อเสียงมาก
อ๋อ อ๋อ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 เป็นที่รู้กันเป็นที่รู้กันอ่าอ่า
ทางด้านที่ทางด้านครุฑเลยเป็นที่รู้กัน อะไรทำนองเนี้ย
ผมว่าประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะมีอยู่องค์เดียวแล้วกัน
ใช่ นั่นแหละฮะ
ที่เรารู้กันนะว่าอ๋อ
นั่นแหละฮะ
พี่ป๊อปเคยไปเปิดตาที่สามกับท่านมา
ใช่คือการเปิดเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเราตั้งใจไปเปิดนะ
อ่าอ่า
พอตอนสมัยนั้นมันเกิดวิกฤตการณ์ทางการเงิน
อืม
เราก็คิดโอ้โหสถาบันการเงินก็ล้ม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 นะฮะในตัวนี้เราตอนนั้นออฟฟิศอยู่แถวโซนปิ่นเกล้า
ครับ
ก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราควรจะเตรียมวางแผนบ้างหางาน
อ๋อ
รองรับ ทีนี้ในงานรองรับเสร็จเราก็คิดว่า สิ่งที่จะไปหาเถ้าแก่ที่จะมาในสมัยนั้นที่ดังๆมากคือเรียน MBA
อ่าอ่า
พวกเจ้าของเนี่ยเขาจะลูกเถ้าแก่หรือเถ้าแก่เขาจะมาส่งคนมาเรียนเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะไปหาลูกค้านะแต่ไม่ได้กะว่าจะเรียนจนจบนะ
อ่า ครับครับ
เรากะว่าเราไปเรียนเพื่อหาลูกค้าเพื่อจะจ้างเราทำงาน
อ่า หางานหางานด้วยอ่า
แต่ปรากฏว่าพอลงสะพานปิ่นเกล้าใจลอยอ่ะ ขับรถเลยอ่ะ เลยปกติปุ๊บลงปุ๊บจะต้องเข้าหาเลยต้องเลี้ยวซ้าย
ลงมาทาง ลงมาทางฝั่งสนามหลวงหรือลงไปทางฝั่งโน้นฮะ
ลงมาฝั่งสนามหลวงมันต้องเลี้ยวซ้ายปุ๊บเพื่อจะอยู่เข้าปรากฏใจลอยขับเลยไปนู่นก็ไปกลับนู่นนะฮะแยกหน้าดำเนิน
อ่า อ่าเลี้ยวซ้ายวนวนอ่า ครับ ลาดดำเนิน อืม
ก็ไปเจอสถาบันไอ้สอนโหราศาสตร์ เราคิดว่าอ๋อ
อ๋อ
ไปดูหน่อยก็ดีนะ
เออ
ว่าตกงานหรือเปล่า
เออแปลกนะเออเออเออ
เออ ใช่ ผมก็ไปหาไปดูปุ๊บแต่โหไม่น่าเชื่อในวัดเขาก็มีเป็นโต๊ะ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 พวกอาจารย์น่ะที่สอนเขาก็จะมานั่งเปิดดูเราก็ไปดูอาจารย์ก็บอกไม่ตกหรอกไม่ตกโอเคไม่ตกในเมื่อไม่ตกก็ไม่ตกก็ไป
อ๋อ อืม
ดอนขาออกก็ไปเห็นมีป้ายบอร์ดใช่ไหมมีรับสมัครเรียนสมัยนั้นถูกมากเลย
อืม
เดือนหนึ่ง400 บาทเรียน4
อืมโอ้โห
ครั้ง
นานแล้วนะนานแล้วต้องนานแล้ว
ใช่ไหมถูก เออ
ครับ
ใช่ผมก็โอเคพอเรียนเสร็จปุ๊บมันเรียนวิชาเนี่ย วิชาเนี้ยอาจารย์บอกว่าพอเรียนจนจบอะเรียนเป็นปีมีสอบด้วยนะเรียนจนจบอาจารย์บอกว่าอยากดูดวงแม่นไหม ถ้าอยากดูดวงแม่นต้องไปเปิดตาที่สาม
อ๋อหมายถึงว่าพี่ป๊อปจะไปหางานแต่วันนั้น
ใช่
ไปอีกที่หนึ่ง
ใช่
ที่มีพวกพี่ๆน้องๆโหราศาสตร์แล้วก็ครูบาอาจารย์อยู่ ก็เลยได้ไปเรียนกับเขา
ก็เลยเขาก็เลยเปิดดู
อ๋อ
ก็ไปนั่งไม่ไปดูกับเขาพอดูเสร็จปุ๊บก็ออกตอนขาออกมันเขาติดในบอร์ดนะว่ามีเปิดแขนงต่างๆเราก็เฮ้ยเรียนเลยลองเรียนเลย
เออเออ อืม อืม
อะไรทำนองเนี้ย
อืมอืม
ใช่ไหมฮะลองเรียนเรียนเรียนเสร็จปุ๊บมันมีวิชาหนึ่งพอเรียนจบปุ๊บอะสมัยก่อนเรียนหลายวิชามากเพราะว่ามันถูกอะ
ครับครับ เออ
400 บาท
เออ
ผมจำได้เลยว่าตอนที่ไปนั่งเรียนเนี่ยมีโทรทัศน์รายการ NHK มั้ง มาสัมภาษณ์เจาะจงมาที่ผมอ่ะเพราะตอนสมัยนั้นยังวัยรุ่นอยู่อ่ะ
อืม
เขาสงสัยว่าคนที่ไปเรียนส่วนใหญ่จะอายุเยอะๆใช่ไหมจะมีอายุเยอะพวกใกล้เกษียณแล้วแต่ผมยังเพิ่งทำงานเนี่ยทำงานไม่นานนะมันมาเรียนเพื่ออะไร
อ่าใช่ อ่า ทำไมสนใจ
เออ
อืม
ผมก็ <laughs> มันก็บังเอิญอะนะ
อืม
ในตัวนี้ผมก็ ตอนแรก คำตอบแรกที่ผมถามเขาว่า รายการเขาเนี่ยออกในเมืองไทยหรือต่างประเทศ
อืม
เขาบอกออกที่ญี่ปุ่นโอเคถ้าออกญี่ปุ่นสัมภาษณ์ได้เพราะถ้าออกเมืองไทยเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นนี่เราจะเสีย
อ๋อ เออ เออใช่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  ครับครับ
เขาก็ออกต่างประเทศก็ไปก็เนี่ยพอหลังจากเปิดที่ตาที่สามจริงๆแล้วเนี่ย ผมเรียนตรงๆการเปิดตาที่สามมีน้องอีกคนหนึ่งผู้หญิงซึ่งถ้าใครไปฟังเรื่องตาที่สามเนี่ยน้องผู้หญิงเนี่ยเรียนโหราศาสตร์เหมือนกันก็ไปเปิดด้วยกันไปรู้จักตอนในห้องเรียนไม่รู้จักนะไปรู้จักกันในที่วัด
อืม
ต่อคิว
อ๋อ อ่าต่อคิวต่อคิวหาหลวงพ่อ
โอ้ตีสองตีสามอ๋อโอ้โหไปนั่นน่ะ
อ่า
สมัยนั้นมาก็เอารองเท้าจองกันนะฮะ
อืม
ต่อไปเสร็จปุ๊บฝ่าจะได้นั่น ระยะไปน่ะตีสามฝ่าจะได้เปิดตาในประมาณบ่ายสามหรือ4 โมงเย็น
อือหือ
อยู่ทั้งวันจนรู้จักกับน้องว่าอ๋อเรียนเหมือนกัน
ครับ
พอเรียนเสร็จปุ๊บมาก็เช็ค cross check กันตลอดอะ
อืม
ว่าเฮ้ยตาที่สามทำงานหรือยัง
อืม
แต่ละคนก็แบบไม่เห็นทำอะไรก็มันก็ไม่เห็นอะไรไม่เห็นมีอะไรเลยหรือว่าอะไรเงี้ยต่างๆใช่แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ได้โดยบังเอิญตรงที่ว่าแบบ
ครับครับ ครับ อ๋อ
ได้จากการสมาธิ
อ๋อ
นะ ไปสมาธิมาเนี่ยพอรู้เลยว่าถ้าจิตเนี่ยมันมีสมาธิจริงๆนะ
ครับ
แล้วมันจะสามารถนั่นได้
อ๋อ เหมือนที่เขาบอกฮะการได้ตาที่สามมานี่ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเปิดปุ๊บแล้วเห็นเลยมันต้องมีการฝึกฝน
ไม่ได้ไม่ใช่ ใช่ต้องมีการฝึกฝนเพราะว่า
อ๋อ
เวลาไม่รู้ถ้าท่านใดเคยนะนั่งสมาธิพอมีสมาธิเนี่ย
ครับ
จะกะอยู่ที่หน้าผากตรงเนี้ยเขาบอกตาเนี่ยอยู่เนี่ยคุณย้ายจุดตรงเนี้ยจุดที่อยู่ตรงนั้นสะดือย้ายขึ้นมาอยู่ตรงเนี้ย
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
เพ่งนะ
อืม
แล้ว ตั้งคำถามไปเขาจะตอบได้ทุกเรื่อง
อืม
ซึ่งในชีวิตเนี่ยที่ทำมาเนี่ย ดูได้เฉพาะตอนที่วิกฤตเท่านั้น
เวลาที่เรา
วิกฤตใช่อย่างที่ลูกสาวผมเนี่ยครั้งแรกเลยลูกสาวผมเนี่ยตอนนั้น
วิกฤตสุดๆอ่าอ่า
เรียนมัธยมปลายจะเข้ามหาวิทยาลัยไหนดี
อืม ครับ
ผมก็อุ้ยเป็นห่วงเพราะว่าหัวเลี้ยวหัวต่อถ้าเขาสอบเข้าไม่ได้นี่ชีวิตอาจจะต้องเปลี่ยนผันอะไรไปเลยก็เป็นห่วงว่าเขาจะได้เรียนมหาวิทยาลัยไหน
อืม
ก็ไปดูคุณยายนี่ก็ดวงผีบอก
อืม
แต่ละคนในคุณยายคนนี้ดูบอกได้สองที่นะ หมาอะไรติดน้ำ นะอีกนึงติดน้ำอีกนึงติดสระ
อืม
นะ
อ่าอ่าอ่า
ติดน้ำติดสระแล้วก็
โอ้ดีทั้งคู่นะ
สองที่
ติดน้ำติดสระเนี่ยเออ
แล้วก็บอกมันมีสองที่แล้วมันจะเป็นที่ไหนอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะได้สองที่แน่ เราก็ ข้องใจอ่ะก็ตอนนั้นก็เลยลองแบบ นั่งสมาธิ แล้วก็เพ่งดูผมเห็นภาพลูกสาวเนี่ยใส่ชุดเสื้อคุยของสถาบันนั้นชัดเจน
ติดน้ำ ติดน้ำหรือติดสระ
ติดสระ
ติดสระอ๋ออ่า
ติดสระแน่นอนเป็นเสื้อคุยนั่นเลยผมก็
อ่าอ่า อ่า
เขียน <coughs> ใส่กระดาษ
เออ
แล้วพับไว้แล้วให้แฟนเก็บไว้นะ
ครับ
แล้วบอกว่า ให้เปิดจนเมื่อถึง final สุดท้ายเลยว่าเขาเลือกที่ไหน
อืม ลองดูซิ
ผมก็ลองปิดดูเสร็จปุ๊บเขาไปปรากฏเขาเป็นอย่างที่คุณยายบอกคือสอบได้ติดทั้งสองที่
ว่าเรา อ่า
ทั้งติดน้ำติดสระ
อืม อ่ะจริงๆบอกได้พี่ป๊อปนะมหาลัยเออไม่เป็นไรเนี่ยเป็นเรื่องดี
ฮะ ก็โอเคก็ปีธรรมศาสตร์กับจุฬา
เออเออธรรมศาสตร์ติดน้ำจุฬานี่ติดสระก็คือมันจะมีสระอยู่ข้างในอ่า
นั่นเรื่องนี้ ใช่ ใช่ใช่เนี่ยมาก็ได้ทั้งสองที่
อืม
ปรากฏว่า เราก็โอเคอ่ะมาเลือกลุ้นกันแหละมาเลือกสองแล้วนะมาลุ้นกันแหละว่าเขาจะเลือกอะไรสุดท้ายเขาเลือกจุฬา
อืม โอ้
ก็ตรงเขาเปิดมาก็ตรงนั่นก็คือครั้งแรกที่ใช้
โห
ก็เลยรู้โอ้แล้วไป
แล้ว แล้วชุดคุยที่ลูกสาวใส่
ใช่ก็คือเสื้อคุยเห็นแล้วก็เนี่ยใช่
พี่ป๊อปได้เห็นยังฮะ เห็นแล้วเหมือนในนั้นเลย
เออ
ในมโนของเรา
ใช่เป็นเสื้อคุยที่เขานั่นเลยแล้วก็รู้แล้วเขาเรียนจบ
อือหือ
แม้แต่ตอนไปเรียนต่างประเทศนะครับ ผมก็ใช้วิธีเงี้ยเขาจะได้เรียนอยู่ไหนที่ต่างประเทศเนี่ยดูเห็นเป็นเสื้อคุย
อ่า เออ
ก็เราก็ต้องไปเปิดดูให้เสื้อคุยนี่มันที่ไหน
อ่า
ใช่ไหมฮะตอนแรกเขาก็มีปัญหาว่าเขาจะเรียนไม่จบแต่ผมเห็นภาพว่ามีเสื้อคุยผมรู้เลยว่า
อืม
ยังไงก็ต้องเรียนจบ
ครับ
เพราะว่าเราเห็นก่อนละในตัวนี้ เราก็จะมีอีกบางทีตอนที่เวลาเราผูกดวงหรือคุยกับใครที่มันบุญสัมผัสกันเนี่ย
อ่า
จะเห็นภาพ
อ๋อ อ๋อ
จะเห็นภาพขึ้นแต่ผมไม่สามารถที่จะ อยู่ๆอยากจะนึกบางคนมาถามเนี่ยผมพูดเรามีหลายคนมาถามหลังไมค์ว่ายังไงเงี้ย
อ่าลองดูซิอะไรเงี้ยเออ
บางคนก็ไม่เห็นแต่บางคนก็เห็น
ครับ
แม้แต่เคสที่มีผู้หญิงคนหนึ่งติดต่อเขาเคยเขียนแล้วว่า ช่วยสามีเขาหน่อย
อืม
ที่สามีเขาโดนคุณไสย แล้วไม่นานก็เขาก็แจ้งว่าสามีเขาเสียชีวิต
อ๋อ
แล้วเขาก็ติดต่อผมมา ตอนนั้นผมสัมผัสได้เลยผมบอกเฮ้ยตอนนี้นะ สามีคุณเนี่ยอยู่ข้างหลังคุณนะ แล้วเขาอะกอดคุณอยู่ข้างหลังเขาเรียกอะไรคางอะแนบตรงเนี้ย
อ่า แนบตรงนี้ระหว่าง
ผู้หญิงนั้นเขาบอกขนลุกเลยเขาบอกว่าเนี่ยสามีเขาอะตอนมีชีวิตอยู่ก็ชอบกอดด้านหลัง
อ๋อ
บอกผมบอกนั่นอยู่เสร็จปุ๊บพอหลังจากนั้นเสร็จผมเขายังอยู่เนี่ยมาวนเวียนอยู่
ครับ
พอหลังจากนั้นอีกไม่นานเนี่ยนะฮะเขาก็มาถามผมอีกว่าอยู่ไหมผมบอกผมไม่เห็นละ ปรากฏว่าไปมาเดี๋ยวเรื่องนี้คือ
อืม
โดนทางนั้นเขามีหลายบ้านไงอีกบ้านนั้นเขาทำวิธีกักวิญญาณ
อืม
ไม่ให้มาอยู่ที่นี่คิดดูดิขนาดตายนี่ยังไม่ปล่อยอ่ะ
โอ้โห
ยังกักอยู่
กักเพื่ออะไรพี่
คือเหมือนกับจะแกล้งจะอะไรต่างๆเนี่ยเหมือนกับว่าเกลียดตั้งแต่ตอนสมัยมีชีวิตทำไมไปอย่างงู้นอย่างนี้แล้วทำไม
อ๋อ ทำให้ตายพอยังเอาวิญญาณไม่ให้ไปไหนอีกโอ้โห
ทำให้ตายเสร็จจะคือแค้นอะไรก็แค้นมากอ่ะถ้าหาอาจารย์มาทำกักวิญญาณใช่ไหมมาถามผมบอกผมไม่เห็นเลย
อืม
ก็จริงๆตรงพอเขาไปเช็คปรากฏว่าโดนกักวิญญาณ
อืม อืมอาจจะกักไว้ไม่ให้ไปเล่นเขาก็ได้
ก็ผมก็ไม่รู้ว่าไหนแต่เพียงแต่ว่าเท่าที่คุยกับเขามาเนี่ยเขาบอกว่าที่สามีเขาเสียชีวิตคือหนึ่ง
เออ
ผู้หญิงอีกฝั่งหนึ่งน่ะทำของมาปล่อยใส่เขา
อืม
ปรากฏเขาอ่ะ บ้านเขาก็มีของดีอ่ะกันปรากฏว่ามันก็เลยไม่โดนเขาไปเข้าตัวผู้ชายแทน
อืมไปโดนโอ้โห จริงๆเขาจะทำใส่ผู้หญิง
ช้ำใส่ผู้หญิงแต่ผู้หญิงโดนเขาบอกโดนมา2
เอ้าเหรอ
ครั้ง
อ๋อ
คือเขาบอกตอนแรกเนี่ยมาเคาะประตูนะมีเสียงเคาะประตูเสียงเรียกชื่อเขาอ่ะตอนเขาอยู่พักกับสามี เขาก็ขานรับ
อืม
พอขานรับไปเสร็จบอกโอ้โหคืนนั้นบอกปวดท้องทั้งคืนเลย
อืม
ปวดท้องแบบลุกไม่ไหวอ่ะครั้งแรกนะ พอครั้งที่สองก็โดนอีก
อืม
คือมันแปลกตรงที่ว่าพอนัดเจอสามีคือเขาไม่ได้อยู่กับสามีนานๆนัดมาเจอกันอย่างที่ต่างจังหวัดมา
ครับ
ใช่ไหมครั้งที่สองก็โดนอีกผมกำลังสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเขาถึง เหมือนกับพอรู้สามีออกจากบ้านนั้นมาเสร็จตามมาคือมานัดมาเจอกันนะ
อ่า
ถึงตามมาเจอได้ทุกครั้งแล้วคือเจอสามีเลยโดนของทุกที
โอ้
แล้วทีนี้เขาทางบ้านเขาก็ทำแก้ให้ เนี่ยในตัวเนี่ย
ได้ไหมแก้ได้ไหมพี่
ก็แก้ได้เขารอดแต่ผู้ชาย
ผู้หญิงรอดผู้ชาย
ตายตอนนี้เขาบอกว่า ผู้ชายเนี่ยก็แบบ โดนกั
อืม
กวิญญาณเสร็จก็ผู้หญิงก็ต้องไปหาผ้า
อืม
ที่คนมีวิชาน่ะทำให้ปลดปล่อย
อืม อืม
ก็คือลักษณะตัวที่ว่า เขาบอกว่าให้ไปจุดธูปแล้วก็ไปวัดที่เคยสวดมนต์ด้วยกัน
อ๋อ
ถ้าจำไม่ผิดน่าจะวัดหลวงพ่อโตที่สีคิ้วเคยไปทำบุญด้วยกันคือบุญที่เกื้อหนุนเนี่ยจะดึงให้เขาหลุดมาได้
อ่าอ่า ครับ
เขาบอกว่าหลังจากนั้นมาเสร็จเขาก็กลับมาได้มาอยู่ด้วยกันตอนนี้ก็ยังมาวนเวียนเขาบอกยังอยู่วนเวียนรอบๆตัวเขานะ
อืม อืม
เขารู้สึกอย่างนี้
แล้วนี่เป็นเคสหนึ่งเปล่าฮะที่พี่ป๊อปโดนเอฟเฟกต์ด้วย
ใช่
มีเสียงพูด
ก็ถ้าเอฟเฟกต์เคสนั้นก่อนฮะคือดวงพิทุผาท
อ๋อ อื
ที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยเขา อยู่ๆเขามาถามเช็คว่าดวงคนนี้เป็นยังไงเราก็บอกเฮ้ยดวงคนนี้ดวงตกมากๆนะ
อืม
ใช่ไหมครับแต่ทักตายนี่ผมจะไม่ทัก
ครับครับ
เพราะว่าค่อนข้างจะถือ แกก็บอกว่าพอสักพักหนึ่งเขาบอกอ๋อไม่มีอะไรอยากจะถามพี่อยากจะรู้ว่าเขาเป็นยังไงหรือเปล่า
อืม
จะเข้าโรงพยาบาลปรากฏว่าเขาบอกอ๋อเพิ่งตายเมื่อเช้า
อ๋อเหรอ
ก็อยากจะรู้ว่าดวงมันบอกว่าตายไหม
โอ้
ผมก็บอกอุ้ยอะไรได้ยังไงพอเสร็จปุ๊บมันก็ทำให้เราเกิดความสงสัยคือกลับไปแล้วก็ไปนั่งดูดวงมันตรงไหนว่าที่มันบอกว่าคนนี้ต้องเสียชีวิตคือจะอยากจะรู้ไงในตัวดาวแต่ละดวงพอไปดูเสร็จปุ๊บเนี่ยก็ข้องใจว่ามันดวงตกอย่างเดียวมันไม่น่าถึงตายนะ
อืมอืม อืม
เสร็จแล้วมันเผลอตอนก่อนนอนไปเอ่ยชื่อ
อ๋อ
คืนเนี้ยป๋า มาเล่าให้ฟังเลยทำไมถึงตาย
ครับ เฮ้ย
ใช่พอนี้จากคืนนั้น <laughs> มาทุกคืน
หมายถึงว่าเขามาเล่าให้ฟังเหรอ
ไม่ได้มาเล่ามานั่งพอยงกหัวที่หัวเตียงเนี่ยนั่งอย่างเงี้ยนั่งขยกตี
เฮ้ย
3เลยมาละ
โอ้โห
แล้วก็บอกป๋ามีอะไรเล่าดิก็ไม่บอก คือไม่สามารถเราบอกเอ๊ะเหมือนในหนังผีที่มันบอกตายแล้วมันสามารถพูดอันนี้พูดไม่ได้นั่งแต่พยงกหัวพงกหัวเราก็แบบเจอคืนที่สองคืนที่สามจนคืนที่สามบอกป๋าถ้านั่งงกหัวงี้จะช่วยยังไงก็บอกไม่ได้นะ
โอ้โห อืม
ใช่ป่ะ
ครับ
ในตัวเนี้ยไปบอกกับเมียแล้วกันแล้วก็พูดคำหนึ่ง
ทำไมถึงทิ้งพี่ไป
ทำไมทิ้งพี่ไปก็มึงบอกมาบอกอะไรผมไปบอกเมียนี่ว่าทำไมถึงทิ้งไป
อืม อืม
คือพอดีเขาไปตายอยู่จังหวัดหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ก็เป็นเคสฮะในตัวนี้ปรากฏว่าเคสนี้ทุ่มทุนสร้างเลยเพราะว่าไม่งั้นไม่ได้นอน
โอ้โหพี่ป๊อป
มาผงกหัวทุกคืน
สามคืน โอ้โห
ผงกหัวทุกคืนมานี่เสร็จบอกเราดันไปเชิญเข้ามาในตัวเนี้ย
อืมไปเอ่ยชื่อ
ไปนั้นเสร็จปุ๊บมาเลย
อือหือ
ก็นู่นฮะต้อง โอ้โหตอนนั้นเคสนี่แรงผมมีเสียงในหูแว่วว่าอย่าไปยุ่ง
อืม
แต่ผมว่ามันก้าวมาลึกเลยเว้ย
อืม
ไม่ได้บอกไม่ยุ่งไม่ได้
ครับ
ถ้าไม่ยุ่งนอนไม่ได้นอน
อ๋อ
ในตัวเนี้ยก็
สุดท้ายจบยังไงพี่ป๊อป
ลงทุน ก็ต้องพาผู้หญิงเนี่ยไปขอขมา
อ๋อ
ศพ แล้วไปบอกเหตุผลที่หลุมศพอ่ะโอ้ตอนไปหาหลุมศพเราก็นึกว่าเป็นสุสานใหญ่ไม่ใช่เป็นสุสานที่เขาขุดเป็นหลุมๆนะธรรมดารู้สึกเคยส่งรูปเนตรดูนะ
อ๋อ ครับครับครับ
เป็นหลุมๆที่ว่ามีไม่กี่ศพอ่ะมีอย่างมากก็20-30 ศพแล้วหลุมเปล่าๆเยอะ เนี่ยไปหาจนแล้วก็เป็นแท่งปูนที่เขาวางแล้วก็เขียนชื่อ
อือหือ
ก็ไปบอก
เหมือนพี่ป๊อปเป็นสื่อกลางแล้วก็ ทางภรรยาเขาทิ้งเขาทำไมไม่อะไรสักอย่างหนึ่งสุดท้ายแล้วก็เลยมาบอก
ก็ไปบอก ไปบอกเขาดิว่าทำไมถึงทิ้ง
อ๋อ
ก็นี่มันมีจุดสังเกตตรงที่ว่า ลูกเขาที่ไปด้วยอ่ะ เฮ้ยพ่อเขาป๋าเนี่ยป๋าเนี่ยเขาออกแขกอ่ะ
อ่า
หน้าผิวค้ำอ่ะ
อ๋ออ๋อ
แต่ลูกอ่ะ ทำไมหน้ามันเหมือนหนุ่มเกาหลีเลยอ่ะ
อืม
ใช่ป่ะ
อืม
เราก็ถามก็สรุปสุดท้ายเนี่ย คนที่เป็นพ่อของเด็กอ่ะไม่ใช่ป๋า
อืม
แต่เป็นผู้ชายอีกคนหนึ่ง
เศร้าตรงนี้นะอืม
โอ้มันซับซ้อนมาก
เออแต่เขาก็คิดว่าเขาเป็นลูกเขาน่ะ
ใช่
อืมอืม
เราก็คิดว่าช่วงนี้อยู่เลยนะศูนย์บรรเทาทุกข์ผี
ครับ
ปรากฏว่าจบแล้วจริงๆแล้วเนี่ย
เออ
วิญญาณที่มาเนี่ยไม่ใช่ป๋า
เอ้า
แต่เป็นวิญญาณของพ่อเด็ก
พ่อแท้
ใช่พ่อแท้ๆซึ่งเป็นคนเหนือ
ๆเอ้าแสดงว่าพ่อแท้ๆเขาก็เสีย
เสีย โดยที่ว่าคนที่ฆ่าก็คือป๋าเนี่ยแหละ ไปบอกพวกกวนที่กินเหล้าเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย คนลุก
กินเหล้าเนี่ยแหละ แล้ว
ป๋าฆ่าพ่อเด็ก
ป๋าฆ่าพ่อเด็กโดยสั่งให้เพื่อกวนที่เหล้าคือในเขาอยู่เหมือนกับแค่คล้ายๆเหมือนมินิสลัมนะ
อ๋ออ๋อ
เป็นเงินมาแล้วก็บอกให้ใครอยากกินเหล้าฟรี
อืม
กูจ้างให้มึงไปฆ่าไอ้คนนี้เลย
อืม
ใช่ป่ะที่ฆ่าเพราะว่าผู้ชายคนนี้พอรู้ว่าผู้หญิงท้องก็ตีจาก
อืม
ใช่ไหมอันนี้ก็แค้นแต่เขาก็รับเลี้ยงลูกนะเราก็งงตรงนี้มาเสร็จปุ๊บ
อ๋อ
เราก็บอกโอ้ย ปานละเราแก้ผิดเคสดิ
อืม อืม
เราไปอีสานมันต้องไปเหนือ
สลับมันสลับเออ
ไปสลับก็ไปคุยกับป้าที่เป็นอาจารย์ป้าบอกว่าเฮ้ย อย่างนี้แกก็ต้องไปเหนือดิ
ไปที่
ผมบอกผมไม่ไปแล้วงวดที่แล้วผมหมดเป็นหมื่นเลย
เออ
งวดนี้ไปหมดเป็นหมื่นไม่ไหว
ครับ
ผมก็บอกก็ทำพิธีเราไม่ยากอ่ะเราก็แค่
อืม
ตัดคลื่นเงี้ยจบละ
เออเออเออ
ก็เราก็เลยรู้อย่างหนึ่งนะครับว่าถ้าเราบุญบารมีเรายังอำนาจอะไรยังไม่ถึงเนี่ย
ครับ
เราอย่าไปยุ่ง
อืม ครับครับพี่
เพราะว่าถ้าไปยุ่งแล้วเนี่ย โอ้ ผมว่ามันเข้าเนื้อหลายอย่าง
มีผล อืมอืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่าการที่นี่มาเนี่ยคนที่ทำอย่างนี้ได้ผมว่าเขาต้องมีการสะส
ครับ
มมาไม่รู้กี่ภพกี่ชาตินะ
อืม
ใช่ไหม
อืมนี่คือเรื่องราวที่ต้องบอกว่า มันโลกใบนี้นะไม่มีเรื่องบังเอิญนะในความรู้สึกผมอะจากวันนั้นนะฮะที่จะมาดูเกี่ยวกับ
อืม ใช่
สถาบันการเงินมาหาลูกค้ากลายมาสำนักโหราศาสตร์ไทยเราแล้วก็ได้ไปเรียนแล้วก็ได้ไปเปิดตาที่สามแล้วก็ไม่ได้มารับรู้อะไรแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญพี่เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยนะฮะแต่ละคนแต่ละคนเนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะเหมือนที่พี่ป๊อปบอกฮะว่าต้องมีบารมีต้องมี
มาเป็น <laughs> ใช่ อืม ใช่
ของเก่ามาต้องมีบุญกุศลที่มันพอเพียงที่จะไปช่วยคนอื่นเขาก่อนนะฮะเพราะสิ่งพวกเนี้ยถ้าอย่างวันนั้นนะฮะถ้าเป็นคนจิตไม่แข็งเนี่ยโอ้3
ใช่
คืนมานั่งให้เห็นเนี่ยผมว่าเป็นสติแตกได้นะพี่
เดินไป ใช่ ผมต้องไปย้ายไปนอนโรงแรมนะบอกให้เลยต้องเสียเงินไปนอนโรงแรม
เหรอ
แล้วไปโรงแรมนี่ผมคำถามแรกที่ผมถามเคาน์เตอร์ ที่นี่มีศาลพระภูมิไหม
เออ
เออ บอกมีโอเคพักจะได้ไปบอกเขาว่าไม่ให้เข้า
อืม เออ โอ้โห
นะ
นี่หนักนะอันนี้มันไม่ใช่เรื่องของเราแล้วจริงๆอ่ะมันเป็นเคสที่แบบเราอยาก
ใช่ ไม่ใช่ของเรา อันนี้เรื่องแรกนะที่เราไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน
อืม
มีอีกเรื่องหนึ่งเดี๋ยวต่อเลยใช่ไหม
หลังจากที่ได้ยินได้ฟัง เรื่องราวจุดกำเนิด ของพี่ป๊อบคุดไม้ เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อกับเรื่องราวที่ชวนน่าขนลุก ที่ชื่อเรื่องว่าไม้อาถรรพ์วิญญาณเฮี้ยน รับชมต่อใน EP ต่อไปครับ
หาไม้เนี่ยเหมือนกับว่ามันเป็นท่อนเดียวกันครับ ที่นั้นเขาเรียกว่าไม้ตะเคียน ยังไม่ทันเข้าอ่ะผู้หญิงนั้นเปิดประตูมาชี้หน้ามาตรงผม มึงพายนี่มาทำไม ชี้หน้าผมอ่ะมึงพายนี่มาทำไมพายนี่มาไล่กูออกจากบ้านกูเหรอเอ้านี่บ้านกูนะมึงมาไล่กูเหรอ เห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มตรงกองไม้ตรงหลังแกก็คิดว่าขโมยมาขโมยไม้พอเดินใกล้ๆได้ยินเสียงดังแกวกแกวก
อ
แกวกแกวกื
ม
แกก็เฮ้ยมันแสดงว่ามันลากไม้เปล่าวะ
อืม
ก็เดินเข้าไปปรากฏว่า เงานั้นไม่เป็นผีเป็นผู้หญิง กำลังก้มไปอ่ะ เล็บเนี่ย
เฮ้ย
กรีดไปที่ไม้
ครับ
ขูดขูดแล้วก็นั่งแบบเฉยอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นใครรู้ป่ะ
ครับ
มด
เฮ้ย
กรีดแบบเนี้ยจนแบบเนี้ยเลือดเนี่ยออกตามเล็บเลยนะ
คุณหัวลุก ครับ
กรีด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 
ไว้เจอกัน ใน EP ที่2ครับผม